บรรยากาศที่โรงเรียนบ้านด่านตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ซึ่งก็อยู่ติดกับชายแดนช่องจอมช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้ปกครองต่างเดินทางมาส่งนักเรียนมาเรียนหนังสือตั้งแต่เช้าค่ะก่อนที่เด็กๆนั้นจะช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียนเก็บกวาดใบไม้เก็บขยะต่างๆจากนั้นนะคะก็ถึงเวลาเคารพธงชาติแล้วก็สวดมนต์ครูต่างพาเด็กนักเรียนไปยืนเข้าแถวที่กลางสนามฟุตบอลค่ะเพื่อร่วมกัน ชักธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาก่อนที่จะสวดมนต์จากนั้นคุณครูก็ได้ประกาศให้เด็กนักเรียนและคุณครูทุกคนนะคะร่วมกันยืนสงบนิ่งไว้อาลัยและสดุดีทหารกล้าของไทยที่พลีชีพปกป้องแผ่นดินของไทย ให้คนชายแดนและนักเรียนได้มีที่อยู่แล้วก็เรียนหนังสือกันอย่างปลอดภัยนะคะก่อนที่เด็กๆนั้นจะร่วมปฏิญาณในการรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เพื่อเป็นการปลูกฝังถึงความรักความสามัคคีของคนในชาติค่ะ ขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี ก็ร่วมกับตำรวจและทหารชุดปฏิบัติการพลเรือนกองกำลังสุรานารีที่ สองสองหนึ่ง ผู้นำชุมชนร่วมตรวจสอบพื้นที่ตำบลกระสุนตกในเขตตำบล แนงหมุดอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ได้ทำลายระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งตกอยู่ในสวนป่าสาธารณะค่ะ จากการตรวจสอบก็ยังพบว่ามีหลุมระเบิด สามสิบสอง หลุมทำงานสมบูรณ์ทั้ง สามสิบ หลุม ระเบิดไม่สมบูรณ์จำนวน สอง หลุม มีชิ้นส่วนวัตถุพยานรวมทั้งสิ้น สองร้อยสิบสี่ ชิ้น ก่อนที่จะนำส่ง สถานีตำรวจภูธร แนงหมุด แล้วก็ยังฝากเตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนด้วยนะคะ หากพบวัตถุต้องสงสัยในพื้นที่สวนยาง หรือว่าในพื้นที่ชุมชนก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้นำชุมชนทันทีค่ะ อย่าไปหยิบหรือจับแตะวัตถุอย่างเด็ดขาดนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ